สวัสดีค่ะผู้ชมทุกท่าน ช่องข่าวด่วนเลขดัง มาอัปเดตกันสดๆร้อนๆในทุกๆวัน กับแนวทางหวยฮานอยวันนี้ ให้ครบทั้ง 3 ฮานอย ได้แก่ฮานอยพิเศษ ฮานอยปกติ และฮานอย VIP ที่คัดมาจากสำนักดังๆหลายสำนักทั่วประเทศไทย และนำมาให้คอหวยได้ติดตามในรูปแนวทางหวยออนไลน์ ที่ต้องบอกว่าแม่นๆทั้งนั้น ที่นำมาแบ่งปันให้คอหวยกันแบบฟรีๆ เช่น แนวทางอาจารย์ตุ้ยนุ้ยหรือหวยแม่น้ำหนึ่งหรือเจ๊ไฝ่แนวทางหวยฮานอยออนไลน์ และเลขเด็ดสูตรเด็ดนำมาให้รับชมรับฟังกันทุกวันแบบจุใจกันไปเลยค่ะ กราบสวัสดีสมาชิกเลขเด็ดมหามงคลทุกท่านด้วยนะคะ แนวทางฮานอยของเราแตกอีกแล้วนะทุกๆคนเมื่อวานนี้สุดยอดสุดปังมากคุณพี่ ใครตามแนวทางช่องเราอยู่นั้นนะคะ บอกเลยว่าจะพารวยทุกวันเด้อคุณพี่เด้อวันนี้นะคะหนูเล็กให้เลขเด่นคือเลข 6 กับเลข 4 เด้อไปวิ่งไปลูดกันเลยนะคะพี่ๆส่วนเลข 2 ตัววันนี้นะคะ จะเป็นเลข 61 62 63 64 42 47 48 และ 49 นะคะ ส่วนเลขกันหลุดของเราในวันนี้นะคะ ก็จะเป็นเลข 56 69 43 68 91 38 และเลข 37 นะคะพี่ๆนะยังไงนะคะอย่าลืมกลับเลขกันด้วยนะทุกๆคน ไม่ใช่นะคะว่าเลขเราเนี่ยจะออกตรงตัวเป๊ะนะคะ ลองกลับบ้างเผื่อมันจะการหลุดได้ดีกว่าเดิมนะพี่ๆนะ ใครตามแล้วนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะคะ ช่องเลขเด็ดมหามงคลเอาไว้ด้วย แล้วก็เวลาบ่าย 3ของทุกวันนะคะ จะมีไลฟ์สดผลหวยฮานอย รอติดตาม รอรุ้นหวยฮานอยพร้อมกันได้เลยนะคะ ทุกๆคนค่ะ ขอบคุณมากค่ะ